คลังสินค้าทัณฑ์บน หรือหลายคนเรียกอีกอย่างว่าโกดังทัณฑ์บน เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการเก็บสินค้านำเข้า โดยไม่ต้องชำระภาษีอากรทั้งขาเข้าและขาออก ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร พื้นที่นี้จะรองรับการจัดเก็บสินค้านานถึง สอง ปี หรือมากกว่า โดยต้องยื่นคำร้องต่อกรมศุลกากร โดยจะชำระภาษีอากรก็ต่อเมื่อมีการนำสินค้าออกจากคลังสินค้าทัณฑ์บน การดำเนินการจัดตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนหรือโกดังทัณฑ์บนนั้นนะคะ ต้องได้รับอนุญาตและดำเนินการตามเงื่อนไขของทางกรมศุลกากรค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ มีหลายบริษัทนะคะที่ให้บริการให้เช่าคลังสินค้าทัณฑ์บนหรือโกดังทัณฑ์บนค่ะ โดยดำเนินการอยู่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยกรมศุลกากร ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเลือกใช้บริการได้ตามความเหมาะสมของกิจการของท่านเลยค่ะ
ประเภทของคลังสินค้าทัณฑ์บนและโกดังทัณฑ์บนนั้น โกดังทัณฑ์บนยังมีแบ่งประเภทออกเป็นสามประเภทด้วยกันได้แก่ หนึ่ง คลังสินค้าทัณฑ์บนเพื่อเก็บของในคลังสินค้าทัณฑ์บนนั้นแบ่งได้เป็นสี่ประเภทได้แก่ หนึ่ง คลังสินค้าทัณฑ์บนทั่วไป สอง คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับเก็บก๊าซปิโตรเลียมเหลว สาม คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับอู่ซ่อมหรือสร้างเรือ และ สี่ คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับเก็บน้ำมัน สอง คลังสินค้าทัณฑ์บนเพื่อแสดงและขายของที่เก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บน แบ่งได้เป็นสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง คลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทร้านค้าปลดอากร สอง คลังสินค้าทัณฑ์บนสำหรับจัดแสดงหรือนิทรรศการ และ สาม คลังสินค้าทัณฑ์บนเพื่อกิจการจำหน่ายสินค้าปลดอากรบนเที่ยวบินค่ะ สาม คลังสินค้าทัณฑ์บนเพื่อผลิต ผสม ประกอบ บรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใดกับของที่เก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บน แบ่งได้เป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง คลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทโรงผลิตสินค้า และ สอง คลังเสบียงทัณฑ์บนค่ะ คลังสินค้าทัณฑ์บนนั้นเก็บสินค้าประเภทไหนบ้าง ในส่วนของประเภทสินค้าที่สามารถเก็บอยู่ในโกดังทัณฑ์บนได้ แบ่งออกเป็นสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง สินค้าสำเร็จรูปนำเข้า สอง สินค้ากึ่งสำเร็จรูปนำเข้า และ สาม วัตถุดิบนำเข้า
ทำไมต้องใช้บริการโกดังทัณฑ์บนหรือคลังสินค้าทัณฑ์บน หนึ่ง ละเว้นภาษีอากรขาเข้าและขาออก สอง ลดข้อจำกัดในการนำเข้าของล็อตใหญ่ สาม ช่วยยืดเวลาในการหาลูกค้า